นะครับทุกคน เตรียมตัวก็
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ถ้ามีแค่เรามันจะแค่สนุกธรรมดา แต่พอมาอยู่กับโค้กเนี่ยมันเป็น
ซ่
ซ่า
ซ่า
า
หนุกนั่นไง
หนุกไง
พอมารวมกับ Coke Studio เรารู้สึกว่ามันเป็นการระเบิดความซ่าที่วงกว้างขึ้นไปอีก น่าจะให้ทุกคนได้รับความซ่าความสนุกนี้ได้ครับ เหมือนเวลาเบรกแล้วก็จะหากิจกรรมซ่าๆทำแล้วก็แน่นอนคือเราถ้าทำอะไรเหนื่อยๆก็ดื่มโค้กเติมความซ่าเข้าไปอีก
ใช่ใช่ ให้เป็นโดนเทแต่เท่อยู่ละกัน
มันเหมือนบอกว่าแบบชีวิตวันนั้นอ่ะคุณแบบไม่ได้เศร้าไปซะทั้งหมด
ถูกต้องถูกต้อง
แล้วก็มันก็มีคำว่าโดนเทด้วยมันก็เหมือนว่าเทโค้กใส่กับความเศร้าๆนี่
เทโค้ก
เออ
ให้มัน สดชื่นขึ้นมาครับผม เอาซ่าเท่แปลว่าเหมือนแบบเอาซะเท่เลยแต่ว่าเป็นเอา
อ๋อเอาซะเท่
เอาสะเท
ซ่าเท่ครับผม
เท่เลยเอาซ่าและเท่อะไรอย่างเงี้ย
ซ่า
เทความเท่ดีกว่า
เออ
จริงๆมี element พิเศษพิเศษมากมากมายเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นดนตรีทำใหม่ที่บอกไปเสียง
ครับผม
อือหือ
โค้กเสียงเปิดฝาเนื้อเพลงก็เปลี่ยนใหม่ใช่ครับแล้วก็จริงๆอยากฝากทุกคนติดตามโปรเจกต์นี้
ใช่
อืม
แล้วก็เพลงโดนเทแต่เท่อยู่เวอร์ชันนี้ด้วย
เวอร์ชันนี้ด้วย
ใช่
สามารถติดตามเพลงโดนเทแต่เท่อยู่เวอร์ชันของพวกเรา X กับ Coke Studio ครับผมได้ที่ Facebook Coca-Cola Thailand นะครับ
ใช่ครับจะบอกว่าความสนุกความซ่ารอทุกคนอยู่ในเพลงแน่นอนนะครับแล้วก็อีกมากมายในโปรเจกต์นี้เลยครับ
ใช่ค่ะขอฝากด้วยนะคะ